พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ผมจะเปิดหลักฐานให้ดูชิ้นหนึ่งนะ นะครับ ให้ดูชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะเข้าใจว่าทำไมอัจฉริยะเนี่ยนะครับ ถึงรู้ข้อมูลในคดีนี้ ทำไมถึงรู้ว่ามีการ นะครับรู้ว่ามีการ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ รู้ว่ามีการ มีธง ในคดีนี้นะครับ และรู้ว่ามีการทำอย่างไรก็ได้ คดีฆาตกรรมอำพรางนี้ให้เป็นคดีประมาท โดยมีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นจนเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ผมให้ดูภาพภาพหนึ่งก่อน นะครับ อันเนี้ยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราเนี่ยนะครับ ได้เป็นคนที่เข้าไปร่วมในการ นะครับนำผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะครับ ไปดูกล้องวงจรปิด นะ อันนี้ผมให้ดูเป็นหลักฐานเลยว่า หลักฐานเนี่ย ชมรมนิติกรรมนะครับ ได้ทำงานร่วมกับ นะชุดสืบสวนของภาคหนึ่ง ตั้งแต่แรกแล้วในคดีแตงโมนะครับ และเรานี่แหละ เป็นคนแนะนำ สอนคนที่ดูกล้องของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ที่ที่มีการ แถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนว่า กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญด้านกล้องวงจรปิด ผมก็เลยเอาหลักฐานชิ้นหนึ่งมาให้ดูว่า คนที่เป็นอาจารย์สอนคนที่เป็นคนแนะนำสอนเนี่ยนะครับเจ้าที่ที่เชี่ยวชาญของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก็คือทีมงานของนายอัจฉริยะนี่แหละครับนี่เป็นหลักฐานให้ดูอ่าผมไปดูภาพสองต่อ นะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ได้มีการ แนะนำ แล้วก็บอกเลยว่า กล้องวงจรปิดเนี่ยไปหกกับห้า นะ ไม่ใช่ไปหกกับหก นะครับ เราบอกเขาแล้วว่าภาพเวลาที่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที นะครับเป็นภาพที่มีคนเหลืออยู่ห้าคน นะมีภาพที่คนเหลืออยู่ห้าคน ไม่ใช่เหลือหกคน แล้วก็เวลาที่ตกคือที่อ้างว่ามีการตกเรือ นะครับว่ามีน้องแตงโมตกท้ายเรือเนี่ยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเราก็ยืนยันแล้วว่า ไม่มีน้องแตงโมตกเรือ เดี๋ยวเพิ่งไม่มีน้องแตงโมตกเรือนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราบอกว่า น้องแตงโมเนี่ย หายไปตั้งแต่ นะครับไม่ถึงสี่ทุ่มเลยหายไปแล้วไปหกกับห้านะครับนะไปหกกับห้าเนี่ยหายไปตั้งนานแล้วและที่สำคัญที่สุดคือ นายปอนี่นะครับเป็นคนพูดเองว่าเขาเนี่ยได้ตามหาน้องแตงโมตั้งแต่สี่ทุ่มนะ สี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนมันได้จำไม่ผิดนะครับแล้วก็ นะ เจ้าของอู่ เอ็น บี ซี เนี่ย ก็มีการไปออกรายการโหนกระแส บอกว่าได้รับโทรศัพท์เนี่ยจากคนบนเรือเนี่ยสี่ทุ่มยี่สิบ แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยหรือชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ทำไมถึงระบุว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ แล้วครับเพราะในเมื่อสี่ทุ่มยี่สิบเนี่ยนะครับเจ้าของอู่ เอ็น บี ซี เนี่ยได้รับโทรศัพท์ให้เอาเรือไปช่วยหาน้องแตงโมแล้วก็นายปอพูดเองว่า สี่ทุ่ม นะครับสี่ทุ่มเนี่ยตามหาน้องแตงโมแล้วตกท้ายเรือตกน้ำท้ายเรือนะหรือตกแม่น้ำเจ้าพระยา นะตามที่นายแซนพูดว่า นะนายจ๊อบ นะบอกนายจ๊อบนะว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือแล้วก็ไปบอกนายปอตกท้ายเรือ นะแต่ปรากฏว่าพอ เนื่องจากไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อน แซนดี้ขึ้นมาบนบกบอกว่า นายนายปอบอกน้องแตงโมเนี่ยตกกลางแม่น้ำนะอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นข้อพิรุธน่าสงสัยทั้งสิ้น ทำไมตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงได้สอบสวนแย่แบบนี้ เขาพูดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ น่าเชื่อถือว่าอะไรไหมครับเพราะว่าหลักการสืบสวนของตำรวจเนี่ยนะครับคำพูดของ คนที่อยู่ในเหตุการณ์บนเรือเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยถือว่าเป็นคำยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยผมยังยี่สิบหกนี่ยังถือว่ามีการปรุงแต่งแล้วพอพบทนายความแล้วแต่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับยี่สิบสี่ที่นายปอพูดนายแซนพูดนะยี่สิบห้าก็ดีนะครับผมถือว่าพวกนี้คือคำพูดที่แท้จริงโดยไม่มีการปรุงแต่ง และพี่น้องประชาชนดูเลยครับว่า เขามีธง เขามีธงนี่คือหลักฐานที่ว่าบอกว่ามีธง เพราะเขาบอกเลยว่า รู้สึกท้อเลย ดูกล้องจนตาแฉะ สรุปพนักงานสอบสวนเลือกที่จะออกคดีแนวทางนี้ เพลียเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า หลักการสอบสวน นะ ทุกอย่างนี่ผมเอาหลักฐานมาให้ดูชิ้นหนึ่งว่า เราอะนะครับเป็นคนท้วงติงเขา แล้วก็เป็นคนสอนเขา เรื่องกล้องวงจรปิดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมอยากถามกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ไปโอ้อวดว่ามีผู้เชี่ยวชาญ นะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกล้องวงจรปิดนะครับ นะผมถามว่า นี่ผมเปิดให้ดูเลยก็ได้ว่า ผมนี่แหละกับพวกนะ เป็นคนทำ ข้อมูลกล้องวงจรปิดให้ นะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าผมถึงรู้ข้อมูลว่าเฮ้ยมันมีการ ออกลูกนักเลงเลยคือเอาตามคำเอาตามคำให้การของแซน นะครับว่าตกท้ายเรือนะครับนะตกท้ายเรือ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่าทำไมผมถึงรู้ข้อมูลนะครับเพราะเราเป็นคนสอนเขา สอนให้เขาดูกล้องแล้วเราก็แย้งเขาแล้วว่ามันไม่ใช่ นะตอนนั้นน่ะยี่สิบสอง สามสองอ่ะเหลืออยู่ห้าคนแตงโมอ่ะนะครับ นะเหลืออยู่ห้าคน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ยี่สิบสองนาฬิกาเนี่ยนะก็ไม่มีแล้วเหลืออยู่ห้าคนไม่มีหกคน จนกระทั่ง นะครับโทรศัพท์ก็ยืนยันว่า ได้รับโทรศัพท์เนี่ยอู่ เอ็น บี ซี เนี่ยสี่ทุ่มยี่สิบปอบอกว่าหาแตงโมแต่สี่ทุ่ม ทุกอย่างนี่คือหลักฐานที่ผมให้พี่น้องประชาชนดูนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจทำไมอัจฉริยะถึงรู้หมด ทำไมอัจฉริยะถึงได้เห็นนะเพราะว่ากล้องวงจรปิดเราสอนมากับมือนะครับนะผู้เชี่ยวชาญของเรา พอไปสอนเขาพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าเขาพูดยังไง ถ้าให้อัจฉริยะกับพวก มาเป็นพยานในคดีนี้ จะทำให้สิ่งที่วางแผน ชิบหายหมด นี่คือคำพูดที่เราได้ยินจากปาก ของชุดสืบสวนนะของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคนหนึ่ง พูดกับเราเลยว่า ถ้าเอาอัจฉริยะกับพวกมาเป็นพยานในคดีนี้อยู่ในสำนวนก่อนส่งพนักงานอัยการ จะทำให้คดีนี้ที่มีการวางแผนกันล่วงหน้าเนี่ยโดยมีธงล่วงหน้าว่าเอาตามคำให้การของแซนเนี่ยจะชิบหายหมด นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าผมของจริงไม่ใช่ของปลอมแต่อาจจะไม่ได้ดังใจทุกคนต้องใช้เวลาบ้างแล้วเราก็มีของอยู่ในมือนะครับแต่ทุกอย่างนะครับคนที่บอกพูดผมพูดไปเรื่อยถ้าพูดไปเรื่อยมึงจะมาดูซ้ำส้นตีนอะไรในเพจผมเออใน ยูทูบ ผมนะเพราะสิ่งหนึ่งผมเปิดให้คุณดูแล้วคุณก็บอกพูดไปเรื่อยอันนี้เป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ครับเป็นข้อความทางไลน์สามารถยืนยันตัวบุคคลได้นะครับนะ ถ้าไม่นั่นจะไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ นะถ้าไม่ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับนะ ก็เรียนให้ทราบอีกอันหนึ่ง มีสามป่ะ สองภาพ โอเค นะวันนี้ผมเปิดให้ดูสองภาพก่อน ให้เห็นว่าผมอ่ะนะครับนะ เราได้รู้นะเกี่ยวกับเรื่องของกล้องวงจรปิดมาโดยตลอด เราถึงเถียงหัวชนฝาว่า มันไม่ใช่ น้องแตงโมไม่ได้ตกตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ น้องแตงโมตกไม่เกินสี่ทุ่ม นะครับ นะหลังจากถูกทำร้ายเนี่ยนะครับในช่วงประมาณสามทุ่มกว่าก็เริ่มถูกทำร้ายร่างกายแล้วนะ นะครับ ผมท้ากติกเลย กติกพรุ่งนี้มาดีเบตกับอัจฉริยะหน่อยในรายการโหนกระแส นะผมมีอะไรจะถามกติกหน่อย บังเอิญบังเอิญกติกบอกจะจะฟ้องผมเป็นรายที่เท่าไหร่ไม่รู้เห็นขึ้นชื่อมีทั้งอะไรมีทั้งพี่จินมีทั้งหมอของขวัญมีทั้งคนนั้นคนนี้ พรุ่งนี้กติกมาดีเบตกับอัจฉริยะหน่อยดิที่ในรายการโหนกระแส อัจฉริยะมีคำถามสิบห้าคำถามจะถามกติกหน่อย นะและดูว่ากติกจะตอบยังไงนะครับนะ แน่จริงมาไหมกติกนะ ที่กติกพูดว่าฉันพูดอย่างง้นฉันพูดอย่างเงี้ยนะ เอาว่าพรุ่งนี้มาหน่อย นะผมทำการบ้านมาครบแล้ว พรุ่งนี้ให้กติกมาเจอผมในการโหนกระแสหน่อย ให้พี่หนุ่มกรรชัยเชิญมาหน่อยเอาไม่ต้องมาเองก็ได้โฟนอินก็ได้ไม่ต้องเจอกันหรอกโฟนอินก็ได้ มีคำถามสิบห้าคำถามจะถามหน่อย นะ ว่าคุณไปทำอะไรนะ ตรงหน้าเรือนะครับผมถามกติกว่าคุณไปทำอะไรตรงหน้าเรือนะ นะครับ พรุ่งนี้มาออกโหนกระแสหน่อยนะกติกปากดีจังเนี่ยนะ ชอบจังเลยตั้งแต่ไปอยู่กับนักการเมืองอดีตนักการเมืองเนี่ยโอ้โหปากปากคอจัดจ้านเหลือเกิน นะมีกุนซือคอยสอนเดี๋ยวนี้จัดจ้านปากนี่โอ้ยปากแดงแจ๊ดไม่ว่าเลยนะแต่ปากคอเนี่ยจัดจ้าน พูดเศร้าโห ขู่เหลือเกิน จะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมแม่คุณเอ้ย นะ ถามจริงๆเหอะนะไอ้ภาพเพิ่มเพิ่มอะไรต่างๆที่ส่งกันมาเนี่ยนะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครที่เป็นคนทำในเมืองไทยอะนะครับนะแล้วก็ส่งต่อกันเป็นทอดๆเนี่ยเดี๋ยวก็รู้นะ ฝากถึงพี่ห้อยด้วยว่าไม่ต้องมาพูดถึงผมหรอกผมไม่ทำหรอกเรื่องระยำอับปีแบบนั้น แล้วผมก็ไม่เคยให้ราคาบังแจ็คนะเพราะบังแจ็คเป็นสิบแปดมงกุฎผมไม่ให้เชื่อถืออยู่แล้วแต่พรุ่งนี้แน่จริงกติกวันนี้ฝากถามเลยฝากถึงกติกเลยว่าพรุ่งนี้แน่จริงมาโฟนอินกับอัจฉริยะในรายการโหนกระแสหน่อยหรือจะมาดีเบตก็ได้ในรายการโหนกระแสนะครับและมีคำถามอยู่สิบห้าคำถามให้กติกช่วยตอบหน่อยและตอบให้ได้ด้วยนะว่าทำอะไรทำอะไรอ่ะนะครับนะ ผมจะถามเลยนะที่ใครบอกว่าอัจฉริยะมันบ้านะ คดีประมาททำให้เป็นฆาตกรรมอำพราง นะผมฝากเลยพรุ่งนี้กติกนะ ผมให้คนติดต่อไปอยู่ให้ทีมงานพี่หนุ่มกรรชัยไปติดต่ออยู่เห็นบอกว่า ไม่เอาพูดหมดแล้วเอาสักหน่อยนะ สิบห้าคำถามเอง นะกติกปากดีนักนะมาเจอในรายการโหนกระแสหน่อย นะตั้งแต่ไปอยู่กับอดีตนักการเมืองแล้วโอ้ยเดี๋ยวนี้เก่งเหลือเกินมีทนายความคอยดูแลอย่างดี ผมชอบนะ มาฟ้องผมหน่อยเออเดี๋ยวจะรู้เลยว่าไส้แตกนะ เอาละวันนี้ ผมพอแค่นี้ก่อน นะเนื่องจากพรุ่งนี้ผมก็ไม่ต้องมีงานทำอีกแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับเราจะมีปฏิบัติการใช้โดรนนะครับ โดรนบินนะโดรนบินใต้น้ำนะครับสัปดาห์หน้าเนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องใช้เรือสปีดโบ๊ทนะครับซึ่งเพื่อนของผมเนี่ยที่เป็นเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเขาไปต่างประเทศกลับมาวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีการใช้โดรนบินที่อาจารย์ใหญ่ซื้อมาลงทุนมาอย่างแพงนะมาเพื่อน้องแตงโมโดยเฉพาะนะครับนะสัปดาห์หน้าเราจะใช้โดรนนะครับในการ ในการสำรวจใต้น้ำอีกรอบหนึ่งเที่ยวนี้เราจะปูพรมนะครับจากสะพานสังฮีไปถึงสะพานพระรามแปดนะแล้วก็จะวนกลับจากสะพาน มาถึงจนถึงจุดจุดไอ้กล้องเอกชนนะนะทั้งหมดเราจะปูพรมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยในในความยาวรู้สึกถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ หลายกิโลเมตรแหละนะครับเราจะใช้โดรนใต้น้ำนี่แหละนะครับทำการสำรวจหา มีดนะครับที่เกิดเหตุนะอันเนี้ยเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นโดรนที่เรามีการนำมาใช้ คดีน้องแตงโมโดยเฉพาะนะแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพฤหัสนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านะ ทยอยทยอยไปครับในเมื่อน้องแตงโมก็ตอนนี้ก็ไปสู่สวงสวรรค์แล้วนะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะรับรองว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นผลนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับขอบคุณแฟนคลับที่เป็นชาวจีนนะครับวันนี้ก็ นะครับมีแฟนคลับที่เป็นคนจีนนะครับ ประเทศจีนนะครับเขาให้ความสนใจคดีน้องแตงโมมากวันนี้เขาก็มาจากประเทศจีนนำช่อดอกไม้มาให้ผมที่ตรงท่าเรือเทเวศนะครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนจีนด้วยนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนทั่วโลกนะครับที่นะติดตามเรื่องน้องแตงโมก็ติดตามต่อไปนะครับนะผมก็หวังว่าสิ่งที่เราทำจนถึงที่สุดเนี่ยจะเป็นคดีประวัติศาสตร์คดีหนึ่งที่เราทำเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อแตงโมแล้วก็เพื่อนะครับ พี่น้องประชาชนคนประเทศที่อนาคตข้างหน้าอาจจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นวันนี้ก็สวัสดีครับ